มือนีก็จะมาใช้คลิปอธิบายลูกแมกเนาะคือบางคนก็จะ่ฮู้ลูกแมกแท้เนาะคือลูกแมกนี่มันเป็นลูกที่ว่าเขาศัยิงตะปูจะสามารถเอาลาซาได้เนาะลูกนี้เนาะคือลูกแมกหรือว่าลูกอัดเนาะหรือบางคนจะเอื่นว่าลูกคอนลูกยิงตะปูคอนกีตเพราะว่าเดิมๆมันแล้วมันใส่เป็นลูกที่ว่าใส่เป็นเฮงครับ ตะปูเนาะยิงใหม่เลยยิงคอนกรีตในปืนยิงตะปูจีนแต่คนลาวเขาเอา,เอามาดัดแปลงเป็นปืนลาซัพเนาะเอาเราปืนแก็บไซสเอาพันถ่ายไซส์ให้เป็นปืนลาซัพเนาะโดยที่เอาลูกตัวนี้ใส่ถ่ายมันแล้วก็เอาฝอยไซสเอาลูกหวานไซส์เอาฝอยไซสเนาะก็เมื่อที่ฝอยกับเขาจะเอิ้มอนเนาะเขาเอาลูกใส่ปุ๊บ เอามอนไซสเอาลูกวานลึกน้อยเนาะยุทไทเขาอะลูกน้อยเดี๋ยวก็เอามอนไซสอีกแล้วก็ยิ่งได้เลยเดิมเดิมมันก็ปืนก็หไดอายุนี่เนาะถ้ามีปืนจะเอาห้เบ้งจะดีเลยลูกก็จะทับทางคางเหมือนกับจุดสองสอง,สองจะหดตังเหมือนกันเลยละกับจุดสองสองนี่แต่ลูกตัวนี้มันจะใหญ่กว่าจุดสองสองเนาะนี่ลูกมันจะบมีหัวกระสุน แต่เหมือนกับกระสุนจริงมันมันเสียแรงครับอย่างเดียวที่เขาเออลูกแม็กเกตัวนี้เนาะตวนใ่แหละคนไทยที่เห็นคนล่าเอาปืนลูกแม็กลงใน YouTube หรือรีวิวเขาจะบอกเข้าใจว่ามันเป็นปืนแบบไดก็จะมาอธิบายว่าลูกแม็กนี่ความแห้งมันจะขึ้นกับหัวตัวนี้เนาะถ้าหัวตัวนี้สีดําจะแห้งสุด สีแดงมันจะคอยเออปานกลางเนาะสีแดงมันจะคอยสุดเนาะมันจะขึ้นกับขนาดนี่แหละไยเอาลูกตัวนี้ใส่ยัดใส่ลูกวานใส่ย่างหรือว่าใส่ลูกโดดนี่สามารถยิงเกง่งฟานกวางใต้ได้ไเลยแหละลูกตัวนี้นะ <c oughs> คือปัจจุบันนี่เขาก็จะนินยมใส่แบบเหมือนกับจุดสองสองหรือว่าปืนแวงเนาะเฮ็ดเหมือนกับจุดสองสองเลยแต่แต่ว่าใส่ลำกองที่ว่ายาว ลำกองเบอร์สองเนาะลำกองที่ว่าใส่เฮ็ดปืนแก๊บมาแหละแล้วว่าคนเล่าเอ็นว่าเล่าปืนคือจะเอาลูกตัวนี้นะใส่เข้าไปปุ๊บเอาลูกเรือนเข้าไปปุ๊บเดาก็จะแยัดเหมือนกระปืนแก๊ปแ้วกันยิงเลยเนาะจะมาอธิบายแบบนี้แหละเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเนาะทางคนลาาหรือคนไทยเพราะว่าปืนตัวนี้วิธีนิ้ยมใส่ในเล่าสองสามปีมานี้เนาะบางคนแกนอย่างอาดบุหูแทนเนละ คนเล่าเองนะแต่ว่ายุ่เล่านี่เขาหูกกวงข่วงหลายแล้วเนาะโลกตัวนี้แหละ